ค่าไฟแพง
ครับ
ทำยังไงคะ
ต่อสู้กับนายทุนครับ ตอนนี้ลดได้ เจ็ดสิบ สตางค์ทันทีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากแก๊สธรรมชาติที่ไปให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาผลิตไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะพนันถูกกฎหมายหรือบ่อนเสรีควรมีไหมคะหรืออย่างไร
ทำได้แต่ต้องควบคุมครับ ถ้าเราไม่มียังไงก็มีอยู่ใต้ดินอยู่ดี และนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษีในการดูแลโรงเรียนและก็โรงพยาบาลของลูกหลานเราครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณไม่ใช่ทหารคุณจะไปสั่งแล้วไปทำอะไรได้คะ
เพราะว่ายิ่งมีทหารใช้งบประมาณไปกว่า สามแสนล้าน ก็ยังไม่สงบอยู่ เราต้องให้พลเรือนอยู่เหนือทหารครับ ถ้าจะให้ทหารนำก็จะมีความรุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นต่อไปครับ เราต้องมาพูดกันที่ความมั่งคั่งทางอาหารมากกว่าความมั่นคงทางทหาร
ค่ะสำหรับข้อนี้คุณอย่ามาตอบเอาใจนะคะเพราะกลุ่มนี้เยอะ แอล จี บี ที จะรับราชการได้ไหมคะสมรสเท่าเทียมได้ไหมคะตอบค่ะ
รับได้รับได้ครับสมรสเท่าเทียมก็จะผ่านแล้วครับพอเปิดสภาเมื่อไหร่สมรสเท่าเทียมก็จะขึ้นเป็นกฎหมายแรกๆแล้วพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศก็จะสามารถที่จะแต่งงานกู้บ้านตัดสินใจในช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิตของคู่รักท่านไม่ต่างจากใครไม่ต่างจากผมไม่ต่างจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ไม่ต่างกับช่างกล้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
โควิดจะกลับมาแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวจะตายกันเป็นเบื่ออีกแล้วจัดการยังไงคะ
ครับ แยกเป็นสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสาธารณสุขเพราะทำให้คนตายได้เหมือนกันเรื่องสาธารณสุขสิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือว่าต้องกลับมาสต็อก เอ ที เค กับสต็อก Mask อีกรอบนะครับเริ่มมีโอกาสที่จะต้องใช้งบกลางมาแจกจ่ายให้กับคนที่ไม่ได้ใช้นะครับรวมถึงในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆหาวัคซีนใหม่ๆหายาใหม่ๆมาให้พร้อมลดความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุข ทางด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับว่าการที่จะต้องทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมีการคึกคักนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับ digital gateway เกิดขึ้นอย่าให้ใครที่จะต้องไปรอหน้ากระทรวงการคลังเพื่อที่จะลงทะเบียนเกษตรกรมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รับจ้างไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรามีระบบไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังหรือว่าพร้อมเพย์เรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต้องโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปต่อแถวไม่ต้องไปขอข้าวใครกินสามารถให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่พลาดไปแล้วในคราวที่แล้วคราวนี้ห้ามพลาดอีกไม่ว่าจะในมุมของสาธารณสุขหรือในมุมของเศรษฐกิจครับ
ค่ะ ไหวพริบเป็นที่ประจักษ์คุณผู้ชมว่าผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมเดียนไม่เชียร์ใครนะคะอ่ะต่อไปนี้นะคะเป็นรายชื่อที่คุณพิธาต้องเลือกหนึ่งชื่อค่ะ ประยุทธ์ประวิตร
พิธาครับ
เดียนถามว่าประยุทธ์ประวิตร
พิธาครับ
ชูวิทย์อนุทิน
ชูวิทย์ครับ
ทักษิณอุ๊งอิ๊ง
ทักษิณครับ
ปิยบุตรธนาธร
ทั้งคู่ครับ
คุณพิธาคะ
ครับ
ถ้าเดียนและประชาชนจำนวนมากเลือกพิธาและพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ
ชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นอย่างไร
ครับ
เรียนเชิญค่ะ
พี่น้องประชาชนถ้าเลือกพรรคก้าวไกลวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ พี่น้องประชาชนจะได้ประเทศไทยที่
เดียนมีความรู้สึกว่าเดียนอยากจะทดสอบท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะคะสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
คนไหนครับไม่น่าจะใช่อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะอีกแล้วนะคะระเบิดลูกใหม่อีกแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดียนขอขอ
อาจารย์เป็นคนจุดผมไม่ได้จุดอ่ะดิ
อ่ะเดียนเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเดียนขอทดสอบไหวพริบนิดหนึ่งตอนช่วงท้ายรายการได้ไหมคะ
อ่าครับ ได้ครับ
เพราะเดียนถามข่าวที่แล้วรู้สึกคนชอบการตอบไหวพริบดีๆอะค่ะ
อ่า ครับ
มิ้นช็อกกับประชาช็อก
ต้องประชาชกสิครับ ก็เป็นของผม
อ๋อเหรอคะค่ะ คุณหมอชลน่านกับคุณภูมิธรรม
เอ่อเอาเลขาชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
อืมไม่เลือกตามนี้นะคะ คุณลุงป้อมกับคุณอนุทิน
เอ่อลุงทิมครับทิมก็คุณทิมก็เป็นลุงแล้วครับ ผมมีน้องชายแล้วก็มีหลานครับ
อนุทิน
ลุงทิมครับ
คุณเศรษฐา
นี่นี่เผาตัวเองคารายการว่าผมเองก็เป็นลุงกับเขาเหมือนกันนะเพราะผมมีน้องชายและน้องชายมีลูกสองคนแล้วเหมือนกัน
ค่ะ คุณเศรษฐากับคุณชูวิทย์
เอ่อเลือกเอ่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับ
ค่ะอีกสักคนได้ไหมคะ Blackpink กับ Taylor Swift
Blackpink in your area ครับ เพราะว่าลูกสาวเพิ่งฟังเมื่อเมื่อเช้า ถ้า Taylor Swift ก็ต้อง Purple Haze
อ๋อ
อยากอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนแล้วกันอะ
อ่าโอเคค่ะอันนี้เป็นเป็นคำถามช้อยส่วนตัวของเดียนเองนะคะ
ครับ
ทางทีมงานไม่ได้ให้อะค่ะ
ครับ ไม่ถามเรื่องความรักแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ถามไม่ถามเดียนไม่ถามเรื่องความรักค่ะแต่เดียนอยากให้เลือกคนสองคนนี้ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ เอาเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
อ่าคุณอ๊อฟแอปกับน้องบันนี่กระต่ายแสนสวย
พี่พิมพ์ครับ อันนี้ตอบง่ายสุดเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ค่ะแม้ขอบคุณมากนะคะคุณพิธาวันนี้มาให้ความสุขกับเราความกระจ่าง
โอ้เช่นกันครับ